นี่เลยวิธีการแต่งตัว <laughs> แต่ว่าฉีดสเปรย์ไล่ยุง <laughs> ยุงบินหนีเลยนะคะ โห โอ้โห มาซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ กอเบ้อเร่อเลยนะคะ แล้วก็มันกำลังจะแบบอ่อนกรอบเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เต็มเลยเห็ดเหลืองนะคะฝรั่งเก็บใหญ่เลยนะคะ โอ้โห เต็มเลยเต็มไปหมดเลยเอาแล้วสิชักจะแบบเหนื่อยแล้วสิ <laughs> เยอะมาก ๆ เลยเต็มทุ่งเลย ไอ้เต็มป่าเลยนะคะโหเก็บเห็ดเพลินเลยเห็ดเหลืองนะคะโอ้โห เก็บไม่หวาดไหวเลยนะคะนี่ แต่ว่ายุงมันก็เยอะ นั่งขัดสมาธิไปเลยแล้วโอเค โอเคเดี๋ยวโอ้โหป้า Winnie ไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยนะคะ นี่โอ้โห มันเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เห็นไหม <laughs> สต็อกโฮล์มนะคะ นี่นะคะ ชานเมืองสต็อกโฮล์มนะคะ ชานเมืองสต็อกโฮล์มแวมเดอร์นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านป้า Winnie เอง เพราะว่าป้า Winnie มีบ้านพักอาศัยอยู่ใกล้ๆป่านะคะ ซึ่งวันนี้ปกติแล้วได้ยินเสียงคนในป่านะคะ แต่อันนี้ ป้า Winnie กับสามีเจอนะคะเก็บกันไม่ไหวเลยนะคะ นี่ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้ยโหดูสิคะดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้โหย <laughs> Oh my god โหมันเยอะจริง ๆ เลยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้องคะมันเยอะจริง ๆ ดูสามีของเรา <laughs> เก็บกันนะคะ เป็นแบบบ้ากระห่ำเลยนะคะ แล้วก็มองไปทางนู้นนะคะ มองไปทางนู้น <laughs> เหลืองเต็มไปหมดเลยนะคะ มองไปทางไหนก็มีแต่เห็ด <laughs> โอ้โห เห็นไหมคะนี่มีแต่เห็ดนะคะวันนี้นะคะ โอ้โห เห็ดทั้งนั้นเลยเห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเหลือง เต็มไปหมดเลยนะคะ มองไปที่ไหนก็มีแต่เห็ดนะคะ ที่สต็อกโฮล์มนะคะแวมเดอร์สต็อกโฮล์มนะคะ โอ้โห เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะนี่ เต็มเลยเต็มเลยดอกใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ ดอกใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย ทั้งข้างหน้าข้างหลัง เต็มไปด้วยเห็ดนะคะ <laughs> โอ้ย โอ้โห เก็บกันมันมากเลยนะคะ เห็ดนะคะ เก็บกันอย่างสุดมันเลยนะคะ สุดมันจริง ๆ นะคะป้า Winnie กับสามีนะคะ <laughs> ตอนนี้เราเริ่มเหนื่อยกับการเก็บแล้วนะ <laughs> หิวข้าวนะคะ เพราะออกมากันตั้งแต่อาหารเช้า ยังไม่ได้กินอาหารกลางวัน <laughs> สนุกก็สนุกนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ วันนี้ ได้เห็ดแบบสะใจมากเลยนะคะ สะใจมากจริงๆ โห ป้า Winnie เก็บเห็ดวันนี้นะคะ <laughs> สนุกที่สุดเลย <laughs> เพราะเห็ดมันเยอะนะคะ มองไปที่ไหนก็คือเห็ด <laughs> แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบสะอาดเก็บง่ายแล้วตรงนี้ก็ไม่มียุง <laughs> โอ้โห มันเป็นสวรรค์จริงๆ <laughs> ดูสิคะ เป็น <laughs> เหมือนคนเป็นบ้าไปแล้วนะคะเจอเห็ด <laughs> โอ้โห มันเยอะมากเลยนะคะป้า Winnie นี่แบบดีใจสุดๆเลย <laughs> เก็บกันมันเลยนะคะ โอ้โห ป้า Winnie นั่งเลยนะคะ <laughs> นั่งขัดสมาธิเลยนะ <laughs> เก็บเหนื่อยเลยนะคะ เพราะว่าหิวข้าว <laughs> โอ้โห มันเยอะมากเลย ดีใจนะคะ เก็บเป็นชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ยังไม่หมดเลย โอ้โห แล้วดอกมันก็เป็นดอกที่ใหญ่นะคะ ไม่ใช่ดอกเล็กนะคะ ดอกพอดีเลย แล้วก็ยุงไม่ค่อยเยอะด้วยตรงนี้นะคะ แปลกดีนะคะ แปลกดี แต่ว่าไปตรงเมื่อกี้เนี่ย ดอกเล็ก ๆ แต่ยุงกัดเต็มเลย เราสนุกมากเลย สนุกมาก ๆ เลยค่ะ ดูนะคะ ดูดอกนะคะ <laughs> ดอกใหญ่นะคะ ป้า Winnie Gone wild แล้วนะคะ นี่เลย ดอกใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เห็ดนะคะ เห็ดเหลืองนะคะ มีเต็มไปหมดเลย ได้แล้ว ที่เก็บเห็ดนะคะ ที่แวมเดอร์นะคะ แวมเดอร์ ไม่ไกลจากสตอกโฮล์มประมาณ 40 กิโลเมตร ซึ่งมันเป็นที่อยู่พักอาศัยของป้า Winnie กับครอบครัวละเพราะอยู่เลือกมาอยู่ใกล้ๆป่า แล้วก็ได้เก็บเห็ดแบบเนี้ยทุกปี แล้วก็ปกติไม่เจอเยอะขนาดนี้ ไม่เคยเจอเยอะขนาดนี้เลย อยู่ประเทศสวีเดนมานานเนิ่นนานกว่ามากกว่า 30 ปี ไม่เคยเจอเห็ดมากขนาดนี้ ไม่เคยเจอแบบที่ประเภทที่แบบเจอแล้วนั่งจอดแบบนี้เก็บแบบ เพลินแบบนี้เลยอ่ะ ใช้มีดตัดตัดเหมือนกับเรามาปลูกมันไว้เลยไม่เคยเจอแบบเนี้ย วันนี้โชคดีมากเลย แล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบ หลังฝนนะ เห็ดหลังฝนโหเก็บง่ายแล้วก็ สะอาดแล้วก็นั่งในพื้นนี่เลยนะคะเจอ มองไปตรงไหนก็มีแต่เห็ดนะคะ มองไปตรงไหนก็มีแต่เห็ด เห็ด นี่เห็ดตรงนู้นเห็ดตรงนู้นตรงนู้นนะคะ แล้วก็ตรงนู้น
<laughs> ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ หลังอาหารกลางวันก็นอนสลบสลายกันเลยนะคะ ตอนนี้ จะดื่มกาแฟแล้วก็จะทำเห็ดไปด้วย <laughs> นะคะชั่งดูแล้วนะคะ 5 กิโลนะคะ ได้เห็ดนะคะ 6 กิโลได้ซ้ำไปนะคะ 5 กิโลกว่าเกือบ 6 กิโล นะคะกองเบ้อเร่อเลย <laughs> เยอะมากเลย สนุกมากเลยค่ะ